น้ำไหลเร็วขึ้นเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารมา มาปฏิบัติการ เอาเศษขยะออก ตรงประตูระบายน้ำนะคะ น้ำไหลคล่องเลยอะ น้ำไหลคล่องเลย ตอนแรกปิดมันมันเปิดหกหกบานนะคะ แต่ว่า เศษขยะจะตันอยู่สามบาน ไม่ออกน้ำก็เลยไหลไม่ค่อยทัน น้ำก็เลยขังเยอะ อันนี้ระบายน้ำออกไปแล้วนะคะนะ ระบายน้ำระบายขยะออก ประตูระบายน้ำจังหวัดจันทบุรีนะคะ ฝั่งทางโน้นที่รถวิ่งมาก็คือจะมีแมคโครอีกคันนะคะ คอยตักขยะขึ้นมาค่ะ ขยะเขาก็จะมาเทไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ มากองไว้ตรงนั้นก่อน ตรงตรงทหารอยู่เขาก็เคลียร์ขยะออกไป เคลียร์ขยะออกไปตรงโน้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถแมคโครตักขึ้นรถอีกทีหนึ่ง ร่วมไม้ร่วมมือกันดี เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ
ตายหาไปเลยอ่ะ ไอ้นั้น แม่ไม่ใช่น้องก็ไอ้น้องตายหาไปแล้วไอ้นั้นน่ะ
นู่น พายเรือหาปลา น้ำไหลคล่องขึ้นตั้งเยอะเลย
ไอ้นี่เล่นมาทีเดียวมันขาดเลยมันมาทีเป็นตันเลยแล้วมันที่ไหนได้
ตอนนี้ก็จะเก็บบรรยากาศอยู่ที่ประตูระบายน้ำที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ดูเจ้าหน้าที่ทำงานเอาขยะออกจากประตูระบายน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ทหาร ก็จะมีนายกคุมอยู่ ใส่เสื้อสีส้ม นายกเฉลิมพล
ไหลเข้าไปนี่ ไหลมาทั่วเกลี้ยง เปิดประตูแล้วเปิดประตูมาก็ยุบเร็วกันนี่ พอไปสูบไปสูบไปพันกินแล้ว นี่รอบที่สองแล้วเนี่ย
น้ำเขาไหลคล่องเลย อันนี้จะต้องให้เครดิตทหารนะคะ มาเอาขยะออกที่ประตูระบายน้ำสามบาน ถ้าไม่มีทหารมาทำตรงนี้นี่จบเลยนะเนี่ย น้ำเข้าบ้านแน่นอนเลย เพราะน้ำจะไหลช้ามากเลยอะ เก็บบรรยากาศให้เครดิตทหารหน่อย ถ้าไม่มีทหารมาทำเอาขยะออกนี่จบเลย แถวบ้านน้ำเข้าแน่นอน เนี่ยค่ะบรรยากาศน้ำ กองขยะ ต้องหยิบทีละชิ้นทีละชิ้นออกนะคะ เพราะว่ามันหนามาก ขยะ แต่ทหารเขาก็มีเชือกผูกหลังไว้อยู่นะคะ เขาไปยืนอยู่ในในขยะเลยอะ ดูมีเครื่องบินถ่ายอยู่ข้างบน โดม โดมก็เรียกโดม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่จ้า ให้เครดิตทหารหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีทหารนี่จบเลยนะคะ น้ำเข้าบ้านแน่นอน